สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฟังแล้วรวย ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตให้สงบ สูดลมหายใจเข้า ลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนออกเบาๆ ให้ใจนิ่ง ให้ใจว่าง พร้อมรับพลังแห่งโชคลาภจากจักรวาล ดวงของทุกคนเปลี่ยนได้เสมอ บางช่วงชีวิตเหมือนฟ้ามืดมน แต่บางช่วงกลับเปล่งแสงสว่างอย่างเหลือเชื่อ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ มีอยู่สามวันเกิด ที่ดวงจะเปล่งประกายแรงที่สุด มีพลังดาวโชคลาภ ดาวบุญทรงกำลังแรง และมีลางแห่งความสำเร็จที่บ่งบอกถึงโอกาสในการรับโชคใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องหวยหรือลาภลอยที่ไม่คาดฝัน ขอให้ทุกท่านเปิดใจฟังด้วยความสงบ ฟังด้วยศรัทธา แล้วพลังแห่งคำนี้จะเชื่อมจิตของท่าน กับแรงแห่งดาวดาวที่กำลังหมุนเวียนเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน วันเกิดแรก วันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้ ดาวดาวแห่งโชคลาภพระพุธโคจรเข้าสู่ตำแหน่งเกื้อหนุน เป็นช่วงที่แรงดึงดูดทางการเงิน เริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง หลังจากช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเหมือนเงียบเหงา ไม่ว่าจะลงทุนหรือเสี่ยงโชค ก็ยังไม่เห็นผลเท่าที่ควร แต่ในครึ่งเดือนหลัง โดยเฉพาะราววันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ จะมีพลังจากดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ที่โคจรเข้ามาเสริมแรงให้เกิดความสุข ความสมหวัง ทำให้คนวันจันทร์จะมีโชคจากการพูดและความเมตตา ใครที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น หรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่นการถวายเทียน หรือเปิดไฟให้วัด จะส่งผลดีมหาศาล เป็นช่วงที่บุญเก่าจะเปิดทางให้โชคใหม่เดินเข้ามา เหมือนประตูเงินเปิดรออยู่ตรงหน้า พลังดวงช่วงนี้ยังเหมาะกับการเสี่ยงโชคด้วยตัวเลขวันเกิด เช่นวันเดือนปีเกิด หรือเลขที่บ้าน โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง เช่นแม่ ยาย หรือเลขที่ท่านเคยฝันเห็นแล้วรู้สึกดี มีโอกาสสูงที่สิ่งนั้นคือสัญญาณจากจักรวาล ด้านการงานเริ่มกลับมามีพลัง คนที่รอข่าวดี รอเงิน รอโอกาส จะได้ข่าวดีจากคนต่างถิ่น หรือต่างจังหวัด บางคนได้งานใหม่ ได้เจอผู้ใหญ่ที่เมตตา และที่สำคัญ อย่าลืมพูดดี คิดดี ทำดี เพราะพลังของคำพูดในช่วงนี้จะกลายเป็นกุญแจเปิดโชคลาภ สรุปภาพรวมของวันจันทร์ ดวงพุ่งแรงโดยเฉพาะวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน มีเกณฑ์ถูกหวย หรือได้รับของมีค่าโดยไม่คาดฝัน ให้เสริมดวงด้วยการไหว้พระจันทร์ หรือถวายดอกบัวสีขาว พร้อมอธิษฐานว่า ขอให้แสงแห่งพระจันทร์นำพาโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์มาสู่ข้าพเจ้า พลังนี้จะเชื่อมท่านกับความสมหวังอย่างน่าอัศจรรย์ วันเกิดที่สอง วันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นผู้มีบุญเก่าแรง แต่ดวงในช่วงนี้กลับพลิกจากที่เคยนิ่ง กลายเป็นแสงที่พุ่งขึ้น ดาวประจำวันคือดาวพฤหัส ซึ่งหมายถึงปัญญาและโชคลาภทางธรรม เมื่อดาวตนเองเดินเข้าเรือนโชคลาภในเดือนพฤศจิกายน หมายความว่าบุญเก่าที่เคยทำจะเริ่มออกดอกผล บางคนเคยช่วยเหลือคนยากจน เคยทำบุญกับโรงเรียน วัด หรือเด็กกำพร้า พลังเหล่านั้นจะย้อนกลับมาเป็นลาภลอยแบบไม่คาดคิด ในด้านโชคลาภ มีพลังจากดาวเกตเข้ามาเสริม ซึ่งหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเร้นลับ ถ้าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ เช่นพระ เทพ หรือรูปบูชา ขอให้ตั้งใจสวดวนภาวนา ขอพรในคืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน โดยสวดนะโมสามจบ แล้วตามด้วยพาหุงมหากา จิตที่นิ่งและเต็มด้วยศรัทธา จะเป็นแรงดึงดูดโชค คนวันพฤหัสบดียังมีเกณฑ์ได้โชคจากตัวเลขของเด็ก เช่นวันเกิดของลูก หลาน หรือเด็กในบ้าน หรือแม้แต่เลขจากฝันที่เกี่ยวกับเด็กเล็ก เป็นช่วงที่พลังบริสุทธิ์จะส่งสัญญาณโชคลาภเข้ามา การเงินจะดีขึ้นจากการพูด การเจรจา หรือการให้คำปรึกษา ผู้ใหญ่เห็นคุณค่า และมีโอกาสได้รับเงินพิเศษหรือโบนัส หากคิดจะเสี่ยงโชค ควรทำบุญด้วยการซื้อข้าวเลี้ยงพระ แล้วตั้งจิตว่า ขอให้บุญนี้เปิดทางแห่งโชคลาภเงินทองและความมั่งมี สรุปภาพรวมของวันพฤหัสบดี ดวงขึ้นแรงมากระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน มีเกณฑ์รับทรัพย์จากเลขหรือฝัน ให้เสริมดวงด้วยการกราบพระประจำวันพฤหัส พระปางสมาธิ แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นว่า ทุกลมหายใจของข้าพเจ้าคือบุญ แล้วพลังจักรวาลจะเชื่อมโยงให้โชคใหญ่หลั่งไหลเข้ามา วันเกิดที่สาม วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นหนึ่งในวันแห่งพลังบวกแรงสุดของเดือนนี้ ดาวเสาร์ในช่วงนี้โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสุภะหรือเรือนแห่งความสำเร็จ ความสมหวัง นั้นหมายความว่า ความเหนื่อย ความอดทนที่ผ่านมา จะเริ่มส่งผลตอบแทนแบบทวีคูณ ใครที่เคยล้ม เคยผิดหวัง เคยหมดกำลังใจ เดือนนี้คือช่วงที่จักรวาลกำลังเปิดทางให้ท่านได้ลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง ดาวพฤหัสบดีและดาวราหูยังส่งพลังลาภลอยแบบไม่ตั้งใจ จึงเหมาะกับการเสี่ยงโชคเล็กๆ พอเป็นกำลังใจ โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือหมายเลขทะเบียนรถที่พาท่านเดินทางไกลแล้วรู้สึกดี เป็นเลขที่ดึงพลังแห่งโชคลาภเข้ามาอย่างแรง สิ่งสำคัญคือ จิตใจของคนวันเสาร์ในช่วงนี้ต้องนิ่ง เพราะพลังของดาวเสาร์นั้นหนัก หากใจไม่มั่นอาจพลาดจังหวะดีโดยไม่รู้ตัว ให้ฝึกสติทุกเช้า สูดลมหายใจเข้าสามครั้ง แล้วอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีใจนิ่ง มีบุญนำพาโชคลาภเข้ามาในชีวิต การงานเริ่มคลี่คลาย มีโอกาสได้เงินจากโครงการใหม่ หรือการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพศหญิง ส่วนคนที่ค้าขายจะมียอดดีขึ้นแบบก้าวกระโดด พลังงานการเงินขยับขึ้นแบบเห็นได้ชัด สรุปภาพรวมของวันเสาร์ ดวงจะพลุ่งแรงระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด พฤศจิกายน มีเกณฑ์ถูกหวย ได้ของมีค่า หรือได้รับข่าวดีจากผู้หญิงผิวขาว เสริมดวงด้วยการไหว้พระปางนาคปรก หรือทำบุญเกี่ยวกับแสงไฟน้ำมันตะเกียง เพื่อให้แสงนั้นนำพาโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย บทส่งท้าย พลังบุญนำโชค ไม่ว่าท่านจะเกิดวันไหน สิ่งสำคัญที่สุดของดวงคือจิตของเราเอง เพราะแม้ดวงดีเพียงใด หากใจหม่นก็เหมือนประตูปิด แต่ถ้าใจใสศรัทธาในบุญ เชื่อมั่นในพลังดี ทุกดวงดาวจะกลายเป็นพลังช่วยส่งเสริม ก่อนวันหวยออกนี้ ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิต ทำบุญเล็กๆ เช่นถวายน้ำ ดอกไม้ หรือสวดมนต์ก่อนนอน แล้วกล่าวคำอธิษฐานนี้ ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าทำมานำพาโชคลาภ ความสำเร็จ ความสุขให้ชีวิตข้าพเจ้า มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอบุญนี้จงส่งผลในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้ข้าพเจ้าได้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาโดยไม่เบียดเบียนใคร เมื่อจิตท่านนิ่ง และศรัทธาแน่วแน่ พลังจักรวาลจะตอบรับทันที โชคดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลของศรัทธาและบุญที่เราสร้างขึ้นทุกวัน ขอให้ทุกท่านจงมีโชคใหญ่ มีบุญคุ้มครอง และสมหวังในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เทอญ สาธุ